นี่นะครับ น่าคิดถึงมากนะทุกคน Seed 999 นะครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Champ.M นะครับ ซึ่งคุณผู้ชม คุณไหมครับว่าไอตัวเกมนี้คือตัวเกมเวอร์ชันอะไรนะครับ ซึ่งมันเป็นแบบตัวเกมในตำนานเลยนะครับ 0.14.0 นะครับ Minecraft นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาย้อนรอยเกมนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งคิดถึงมากคือเป็นเวอร์ชันที่ผมชอบเล่นตั้งแต่เด็กนะครับ เล่นกับเพื่อนนะครับ เป็นเวอร์ชันที่เล่นกับเพื่อนง่ายมาก คือฟังก์ชันก็ แบบน้อยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่น seed ที่ผมเล่นบ่อยๆนะครับ ที่ทุกคนรู้กันนะครับ โอเค สร้างโลกกันเลย นี่นะครับ น่าคิดถึงมากนะทุกคน seed 999 นะครับ โอ้โห ตัวเกมค่อนข้างที่จะลื่นมากนะครับ โอ้ดูก็แบบ ปัจจุบันคือ seed นี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ โอ้โห คือน่าคิดถึงมากนะทุกคน คือแบบสมัยก่อนคือแบบ มันสนุกนะครับ มีเพื่อนเล่นด้วยนะครับ ดูดิ ของก็มีไม่มากนะครับ มีประมาณนี้ โอเค ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยทุกคนแบบเคยทำไหมครับ ว่างมากนะครับ คือโกงของนะครับ ประมาณนี้ ผมจะทำให้ดูนะ คือ มี1ใน10อ่ะ คนทำอ่ะ เอาจริง เว้ย ลืมไป เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันเก่า ที่จะทำแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับ คือว่าเราเสกของมาใช่ไหม โอเค อันนี้คือน่าจะเป็นแอปเปิลทองเนาะ แล้วก็ จำได้ว่าเสกบล็อกเพชร แล้วก็เสกแร่ใช่ไหม ตรงไหนอะ จำไม่ได้ว่าแร่ตรงไหน โอเค แล้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ออกเกมนะครับ โอเค พอเราออกเกมเสร็จก็ไปปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ นี่ครับ คือผมรู้เลยว่า1ใน10ทุกคนน่าจะเคยทำแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบ โกงของทำแบบนี้นะครับ คือแบบโกงเพชรอะ แล้วก็ปรับเป็นเอาชีวิตรอดอะ ก็น่าคิดถึงครับ คือสมัยเด็กคือไม่ต้องแบบ คิดอะไรมากนะครับ คือตัวเกมก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ดูดิ โอเค ผมจะมา ทำ seed 99 อันที่2นะครับ นั่นก็คือ ปรับไปที่โลกเก่านะครับ โอเค สร้างโลกไป นี่ครับ ตรงนี้นะครับ คือน่าคิดถึงมากนะครับ ดูดิ หมู่บ้านมี2หมู่บ้านนะครับ คือแต่ตรงนี้คือผมชอบจะระเบิดมากๆเลย เดี๋ยวผมมาทำวีรกรรมเก่าดีกว่านะ ระเบิดเลย คือผมรู้อ่ะคือ1 ใน 10คือทุกคนชอบทำอ่ะผู้ชายชอบทำแบบเนี้ย เนี่ยแล้วก็ระเบิดแบบเนี้ยเอาเดี๋ยว วางบล็อกมัวละ แล้วก็ระเบิดมันนะครับ เรียบร้อยนะครับ <laughs> คือแบบ โอ้โหแบบ อันนี้คือเป็นวีรกรรมเราตั้งแต่เด็กใช่ไหมเนี่ยคือชอบระเบิดหมู่บ้านนะครับ คือเรามาย้อนรอยคือผมนึกถึงสมัยเด็กเลยนะครับ คือสมัยที่แบบ เราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับปัจจุบันก็ มีอะไรก็ไม่รู้ปวดหัวเยอะแยะนะครับ โอเคแล้วก็ ช่างมันดีกว่านะครับ คือถ้าใครอยากเล่นตัวเกมนี้เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับโอเคให้ทุกคนโหลดเล่นได้เนาะใครอยากจะแบบกลับไปเล่นอยากจะลองเล่นดูว่าเวอร์ชันเก่าเป็นยังไงบ้างก็ไปเล่นได้นะครับคือเวอร์ชันนี้เล่นกับเพื่อนง่ายมากกว่าเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ โอเคสวัสดีชาวบ้าน สวัสดีสวัสดีสวัสดีนี่มองอะไร โอเคก็เอาเป็นว่านะครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับโอเคถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อให้การแจ้งเตือนคลิปจากผมนะครับ โอเคผมก็มีเวลาว่างที่จะมา อะไรนะมาทำคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาชีวิตรอดสัก1วันในเวอร์ชันนี้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค งั้นก็ see you again ผมเจอกันคลิปหน้าครับ